ดีครับผมสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันศุกร์ที่3 ตุลา2568เนาะพี่น้องเมืองผลลาวพัฒนา วันพุธที่1กันก่อนพี่น้อง เลขบนก็ออก506พี่น้องเลขล่างก็คือ95เด้อพี่น้องเด้อ เลขมีที่มาบ่เข่าเลยพี่น้องบ่เข่าเลย หลุดพี่น้องหลุด มีของเก่าหลักฐานให้เบิ่งได้อพี่น้องเขาก็คือเขาหลุดคือหลุดน่ะ หามาอยู่หลักร้อยพี่น้องเฮาบ่ตัดบ่ซอยอยู่แล้วล่ะ เพราะหยัง เพราะเลขมันหลายตัวเนาะเก้าคู่บนล่างไปกลับก็หลายล่ะ เลขวิ่งกับ4กับ1ก็บ่เข้า จับคู่ก็มาให้49เลขมันออก95ซะ พี่หามาอยู่หลักร้อยพี่ บอกว่าบ่เข้าแล้วเนาะพี่น้อง หลุดก็คือหลุดน่ะ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อมเข้าก็เข้า หลุดก็คือหลุด เอาไหมแก้มือไหม เลขมีเข้ามีหลุด วันศุกร์ 3 ตุลา 68 วิ่ง 3 6 เน้น 3 3 กับ 6 เน้นที่ 3 จับคู่ 30 31 34 35 39 61 64 65 69 ส่วนเลขสามตัว 6 3 5 6 6 6 4 ส่วนตัวเน้นเพิ่นเน้นให้นี่แหละพี่น้องนี่ 35 แล้วก็ 64 นี่แหละ สองคู่สองหาง เน้นทั้งติด 3 ติด 4 แหละพี่น้อง วันศุกร์ที่ 3 ตุลา 2568 ลาว เลขมีที่มา วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 เพิ่นเน้น 3 จับคู่ 30 31 34 35 39 61 64 65 69 เพิ่นก็เน้นให้ 35 64 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวรองเฮาก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งเด้อ บางเทื่อก็เข้าตัวเน้นได้บ่ได้ ว่าบางเทื่อเข้าตัวรองได้บ่ได้เข้าตัวเน้น ส่วนเลขสามตัวนี่ 635 664 เด้อพี่น้องเด้อ เอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน อ่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม